นี่ วันนี้แม่มาตัดอะไรที่มันเกี่ยวกับดอกดอกดูนี่เห็นไหมทุกอย่างของแม่เป็นดอกหมดเลยไปดูซิว่าดอกของแม่จะทำอะไรดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู ไปดูกันเลยจ้า วันนี้แม่จะมาทำยำรวมเห็ด เห็ดหลายหลายอย่างมีตั้งหลายเห็ด อันนี้เห็ดหูหนู อันนี้เรียกผิดประจำเลยไอเห็ดหูหนูเนี่ยเขียนก็เขียนยากเห็ดหูหนูอันนี้นางฟ้าอันนี้อันนี้เห็ดอันนี้นางฟ้าเรียกหมดแล้วนี่เห็ดนางฟ้าเนี่ยและอันนี้เห็ดลมอันนี้เห็ดหอมอันนี้เห็ดโคนเห็ดโคนเมืองกาญ ดอกจะประมาณเล็กๆอย่างนี้นะเห็ดโคนญี่ปุ่นวันนี้แม่บอกแล้วว่ามันจะรวมหลายเห็ดเห็ดนู้นเห็ดนี้แล้วแต่จะเห็ดก็แล้วกันอันนี้เห็ดขอน อันนี้เห็ดภูฐานนะนางฟ้าภูฐานอันนี้เข็มทองเห็ดทั้งหมดนี้แม่จะเอามายำเห็ด ทีนี้เนี่ยวัตถุดิบหลักก็รู้จักกันไปแล้วเนาะเห็ดต่างๆหนูไม่มีเห็ดครบแบบนี้ก็ไม่ต้องใส่ให้ครบ
โอเค
มีเห็ดอะไรก็ใส่เห็ดอันนั้นแต่แม่จะมาบอกแนวการยำเห็ดว่าทำยังไง ให้ยำเห็ดของเราเนี่ยมันไม่มีน้ำเจิ่งนองส่วนผสมมีต้นหอมมีมะเขือเทศมีผักชีมีตังโอ ส่วนเครื่องปรุงจะมีมะนาวมีพริกมีน้ำปลามีน้ำตาลทราย ยำส่วนใหญ่เขาจะใส่หอมใหญ่แต่แม่ใส่หอมแดงหอมไทยเรานี่แหละหอมแดงนี่แหละแม่บอกไปแล้วหลายๆเทปว่าการเลือกหมูเลือกยังไงเนาะก็เอาเลือกให้มันสดก็แล้วกันนี่นะ
โอเค
มีหมูมีกุ้งแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการยำเลยว่ายำเห็ดยังไงไม่ให้น้ำเจิ่งนอง บรรดาเห็ดต่างๆมันอยู่ในกระด้งแม่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่แม่ตัดโคนตัดรากตัดส่วนที่มันแข็งออกแล้วเราต้องไปลวกเห็ดทิ้งไว้ก่อนเพื่อที่จะให้มันสะเด็ดน้ำก่อนที่จะมาเตรียมเครื่องยำมาหั่นต้นหอมมาหั่นมะเขือเทศหรือมาหั่นส่วนผสมต่างๆไว้จำไว้นะเราต้องลวกเห็ดพักไว้เราถึงกลับมาทำน้ำยำและส่วนผสมอย่างอื่นอันนี้สำคัญเลยนะอย่าทำทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วไปลวกเห็ด มาใส่ไม่ได้เด็ดขาดเดี๋ยวน้ำเจิ่งนองอันนี้คือเคล็ดลับอย่าลืมนะงั้นไปดูวิธีลวกเห็ดกันเลยว่าแม่จะลวกนานขนาดไหนไปใส่ลงไปเลยเห็ดเมื่อกี้นี้ ที่เราทำเมื่อกี้เห็ดน่ะ กินดิบก็ได้ เห็ดบางชนิดกินดิบก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราลวกเห็ดน่ะไม่ต้องลวกนานนะน้ำร้อนๆน้ำเดือดๆเอาลงปุ๊บตักขึ้นปั๊บให้มันแค่สะดุ้ง สะดุ้งแค่นี้เสร็จแล้ว อย่าลวกนานเดี๋ยวมันเละมันเละแล้วยำแล้วมันรวมกันเละเทะไปหมดนี่เอามาแช่น้ำเย็นแป๊บนึงนี่ลวกแค่นี้พอ เราก็พักทิ้งไว้ ถ้าเกิดว่าเราลวกปุ๊บแล้วเราไปใส่ในน้ำยำเลยอ่ะรับรองน้ำนองแน่นอน
โอเค
เป็นน้ำนองเดือนสิบสองเลยอ่ะบอกเลย ลวกเห็ดเสร็จแล้วน้ำเห็ดที่เราลวกเนี่ย รับรองมันยังมีความหวานลวกกุ้งต่อได้เลยนี่นะ ใส่ลงไปเลยใส่ตอนน้ำเดือดเดือดนะนี่คือลวกกุ้งต้องใส่น้ำเดือดนะถ้าน้ำไม่เดือดเดี๋ยวมันจะคาวอยากกินเยอะขนาดไหนก็ใส่ไปขนาดนั้นเลยให้มันสมน้ำสมเนื้อกับเห็ด นี่สุกแค่นี้นะลูกกำลังบานสวยงามเลย เสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้เหมือนเดิม พักทุกอย่างไว้แต่ยังไม่พักแม่นะนี่โอ้สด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  เสร็จแล้วแม่ไม่เห็นลวกหมูเลยแม่บอกแล้วแม่ไม่ชอบลวกหมูจะทำอะไรที่เกี่ยวกับหมูลวกอ่ะแม่ชอบคั่วน้ำน้อยๆแล้วเอาความหวานของน้ำอันนั้นอ่ะไปใส่ในน้ำยำสุดยอดไปดูกันเลยนี่อยากบอกให้หนูทำเหมือนแม่โอ้สรุปแล้วยังไงกันแน่เนี่ยหนูก็ใส่น้ำน้อยๆนะแล้วหนูก็คั่วไปลูกเนี่ย
Okay.
เพื่อจะเอาน้ำ เพื่อจะเอาน้ำหมูเนี่ยเดี๋ยวลงเอาไปยำด้วยเนี่ย เหมือนเหมือนเดิมคือไม่ต้องสุกมากถ้าสุกมากก็จะแข็งหนูก็คั่วไปอย่างเงี้ย คั่วเหมือนที่เราทำลาบทำอะไรอย่างนี้แหละ เนี่ย พอแล้วสุกแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวมันจะแข็งอ่ะเสร็จสับลวกเห็ดแล้วลวกกุ้งแล้วคั่วหมูแล้วเดี๋ยวเราไปยำกันเลยว่าจะทำยังไงให้แซ่บเวอร์เบอร์ตอง ซอยหอมแดงซอยต้นหอม ผักชีตังโอทุกอย่างเตรียมไว้มะเขือเทศเหมือนที่แม่แนะนำเมื่อกี้นะหนูก็เอาทุกอย่างมาหั่นมาซอยเตรียมไว้
Okay.
เรียบร้อยแล้วจ้าเสร็จสับกับวัตถุดิบเรียบร้อยหมดแล้วแม่จะยำแล้วเด้อจับตาดูให้ดีนะ
Okay.
นี่มาแล้วจ้าแม่ค้ายำสวยๆเทน้ำปลาลงไปอันดับแรกเลย แม่ยำเยอะแม่ก็ใส่น้ำปลาเยอะ นี่ อย่างนี้เลยนะ นี่เลย อันดับที่สอง น้ำตาลทรายจ้า แล้วต่อได้บีบมะนาวดูแม่นะ นี่บีบมะนาวเลยใส่ลงไปเลย นี่นะโอ้โหมะนาวแม่น้ำดีดี ขึ้นชื่อว่ายำไม่มีพริกไม่ได้พริกซอยลงไปเลยใส่ไปหมดนี่เลย ไม่แซ่บให้มันรู้ไปถึงมือแม่แล้วเนี่ยนี่ เหมือนหนูตีน้ำยำอ่ะอย่างนี้เลยนะนี่ ได้น้ำยำแล้วนะ ช้าอยู่ทำไมนี่เอาเอาไอ้ที่เราลวกไว้เมื่อกี้นี้ ใส่ลงไปเลย เรารีบนะอันนี้ ไม่ต้องคนนานนะขยุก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 พอแล้วเหมือนเราขยุกมันนะอ่ะ นี่หนูใส่นะแม่มาให้ดูกันใกล้ๆเลย อย่างนี้เลยนะเผื่อหนูเอาไปทำขาย นี่ ใส่ทุกอย่างลงไปใส่อันนี้ก่อน ใส่ลงไปเลย คน ใส่ตรงนี้ลงไปใส่ที่หลังสุดเลยนะอันนี้นะใส่ที่หลังสุดเลยนะแม่บอกเสร็จแล้วแค่นี้เองเนี่ยยำเห็ดน้ำไม่เจิ่งนองดูกระมังใหญ่ขนาดนี้แต่แม่มีน้ำขนาดนี้ ถือว่าไม่เยอะเขาเรียกว่าน้ำขลุกขลิกพอได้ นัวๆในปากเนาะน้ำลายแตกแล้ว แต่บางที่อ่ะ เห็ดมานิดเดียวน้ำกระจายเลยนี่โอเคแค่นี้เองไปว่าเขาอวยตัวเองคนอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวตักใส่จานได้เลยอ้ายตื่นเต้นนะ บอกบอกไม่ถูกเลยว่าแม่ตื่นเต้นมากดูเลยมากขนาดนี้เลยนะแม่กินเลยนะแม่ไม่รอเลยนะโอ้สารพัดเห็ดยำเห็ดรวมของแม่ไม่ว่าจะเห็ดอะไรอะไรแม่ใส่ลงไปหมดเลยแม่เลือกกินเห็ดขอนเห็ดหมอนเห็ดมุ้งเนี่ยอือโอ้ยกุ้งก็น่ากินเห็ดก็น่ากินเอาอะไรก่อนดีวะ อืมรับรองเลยสูตรนี้เอาไปทำกันดูนะ เหมือนที่แม่บอกทำกินก็ได้ทำขายก็รวยอ่ะเอาเหอะ นี่ ตกลงไม่ได้โดนเห็ดแต่โดนกุ้ง อืม สัมผัสแรกเลยนะ ความเด้งของเนื้อกุ้ง เด้งมากเลยหนูต้องลวกให้ได้อย่างนี้นะมันเด้งมัน มัน มันมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยอะเล็กอย่างหนึ่งเห็ดน่ะพอเรากินรวมๆกันหลายๆเห็ดน่ะมันได้หลายอารมณ์รสชาติแม่บอกเลยว่า เปรี้ยวมาเลยตามด้วยหวานทิ้งห่างด้วยเค็ม แล้วเผ็ดเนี่ยแล้วแต่จะชอบแต่ของแม่เนี่ยเผ็ดกำลังดีมันเร่าร้อนในปากแม่มากเลย รวมๆกันแล้วคือดีค่ะสรุปแล้วคือดีแซ่บเวอร์เบอร์ตองเมนูนี้แซ่บจริงๆทำกินก็ได้ทำขายก็รวยได้สูตรดีๆกันไปแล้ว ได้เคล็ดลับดีๆกันไปแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวตัวดีรับของฟรีไปเลยจ้านี่เลย ไปลุ้นรับกันนะกดเข้าไปในเพจของศรีสยามรับฟรีไปเลยจ้ะแต่ที่แน่ๆกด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 ติดตามให้กำลังใจแม่ด้วยนะแม่ไปแล้วพร้อมกับจานเนี้ยไม่ไหวแต่บอกเลยว่าแซ่บ ไม่แซ่บไม่ใช่แม่ แซ่บจริงๆอ๋อว้าว แซ่บ